ฮ้อนๆ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวน้อยหลอยกินครับ มื้อนี้มาครับ ตัวนี้ แจ่วขี้ปลาครับ แจ่วขี้ปลากินกับลวกบักเขือ แจ่วขี้ปลา ใส่พริกไปเลย บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง มาค่ำๆ ครับ แหม ย้านบ่เผ็ด แนมบ่เห็นคือเก่า มันค่ำครับ นั่งใต้แสงไฟ ก่อนสิลงมือกินนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยหลอยกินนำด้วยครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับเนาะ บักเขือบ่เผาก็มีครับ คำแรก ข้าวอยู่ข้างล่างคือเก่า คำแรก เดี๋ยวโคเล่เขามันเข้ากันก่อน มื้อนี้บ่มีหยังเลย แจ่วขี้ปลาใส่กับอันนี้แบบแข็งๆ เลย เอ้ย แดงจึ่งขึ่ง อู้ มีน่องไก่อยู่ครับ สองสามน่อง เกือกเลย คำแรก ฮ้อนๆ ลวกปากเลย มาเด้อครับ มาแซ่บๆ นำกัน มื้อนี้กินข้าวกับแจ่ว ข้าวกินได้บ่ มื้อนี้ลูกสาวบ่ลงคลิปนำครับ เพิ่นว่ากินแจ่ว บ่กินนำดอกเพิ่นว่า แมงไม้ก็อาจสิรบกวน ภาพก็อาจสิบ่ชัด แมบหลาย เทใส่จานแล้วมันเลยบ่มีถ้วยใส่ ลองใส่ครับ อันน่องไก่ลองเบิ่งครับ เข้ากันบ่ แจ่วขี้ปลากับน่องไก่ แซ่บ เพราะน่องไก่เป็นเนื้อ เข้ากับแจ่วขมๆ บาด แบบพริก มันค่ำครับมื้อนี้ ผักก็บ่หลาย ลวกบักเขือ เอ้า นาวามาแล้ว อ้าว สวัสดีครับ
นี่มันเห็นหนูเด้อ
บ่ครับ
เออ หนูอยากกินนม กินหยังอะ
เอาเลยครับ กับแจ่วครับ
บ่
กินนำบ่
แต่ว่าปลาที่บ่เอาออก มันบ่จะกินมันเผ็ด
ครับ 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 มาสวัสดีค่ะ สายโอนมาอีกแล้ว เอาบ่
ผมมันกัด
เอาบ่
กัดหน้า
ลงนำบ่
ไม่
ยังครับ เป็นจ่างๆ ได้บุ เป็นมืดๆ มัวๆ กล้องก็บ่ดี คุยแจ่วละบาดนี้
ข่วย
เบิ่งนี่สู้กินได้บ่ แซ่บบ่ กินเหี่ย
มดแดง มดแดง
แมงกุดจี่ก็มากวนแล้ว ลวกผักใส่กับแจ่ว สุดยอดเลย แบบแซ่บ ลองเบิ่งเด้อครับ คันช่วงใดเงินบ่มีอะ มันต้องหอมเลย อร่อย น้ำไปซื้อก็จะกินกับได้ อร่อยไหม นี่ซูก็กินได้วะ ใส่บักพริกไปถุงหนึ่งว่าหั่น ข้าวก็สิเบิดแล้ว ใส่แต่คำใหญ่ๆ เข้าไป สี่ห้าคำอยู่เลย พริกใส่พร้อมครับนี่ บักพริกใส่นำครับ แจ่วคุยใส่กับบักพริก อร่อย เหลือบักหลายบาด แจ่ว แมงลงแล้ว เสียงหยัง น้องลาวา กินหยังครับ
กินหมู กินหมู
หมูบ่มี
อยากกินไก่
กินกับปลาแจ่วขี้ปลาครับ น้องไก่
อยากกินน่องไก่อะ
น้องไก่ ไปหากระดูกมัน
น่องไก่มันบ่เผ็ดบ่
เอาละครับ คลิปนี้ก็คือเก่าคือเดิมครับ บ่เบิด กินแจ่วบ่เบิด <laughs> กินแจ่วบ่เบิดครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยหลอยกินนำเด้อครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย